รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
มีอีกหลายเรื่องที่ต้องเรียนรู้ ถ้าอยากรู้ต้องลงมือทำ อยากจะเชิญคุณนั้นไปเข้าครัว ลองทำไปชิมไปสักที อาจจะมีอะไรที่ไม่คาดเดา เชฟน้อยฉันคิด ลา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  อยากให้คุณลองดูเชฟน้อยฉันคิด ลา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  แค่เพียงสักครั้งแค่ลองเปิดใจ
มาสนุกกับการทำอาหารไปกับพวกเรานะคะ
มาลองเข้าครัวกันนะ
ร่วมสร้างสรรค์โดย All New Vios นิตยสาร Gourmet and Cuisine
พี่ต้าคะ นี่
อุ้ย
<laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับพี่เซ
และน้องพิซซ่าในรายการคิดเชฟ เชฟในช่างคิด
รายการที่เด็กๆจะได้สนุกคิดสนุกปรุงไปด้วยกันค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่พิพิธภัณฑ์ขนมไทย
พิพิธ ภัณฑ์ อัมพวา
ที่พิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะคะ ก็มีขนมไทยจำลองแต่ละยุคแต่ละสมัยให้ดูจนน่าตื่นตาตื่นใจเลยล่ะ งั้นพี่เซว่าวันนี้เราไปทัวร์ให้ทั่วพิพิธภัณฑ์เลยดีไหมคะพี่ต้า
ดีค่ะ ไปกันเลย
โอเคโอเค สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่เซนและน้องพิตต้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณปอนะคะพิตต้าคุณปอเป็นวิทยากรประจำพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ค่ะ และวันนี้เนี่ยคุณปอก็จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับขนมไทยกับให้เราสองคนมากมายเลยใช่ไหมคะคุณปอ
ใช่ครับพิพิธภัณฑ์ขนมไทยนะครับตั้งอยู่ในอุทยานร2นะครับเป็นสถานที่รวบรวมนะครับขนมไทยต่างๆมากมายเลยนะครับตั้งแต่สมัยอดีตนะครับจนถึงปัจจุบันเดี๋ยวเราก็จะไปเริ่มชมกันเลยครับ
อืม ค่ะ อืม <laughs> พร้อมยังพี่ต้า
พร้อมแล้ว
ไป
นะครับในจุดแรกนะครับที่เราเห็นอยู่นี้นะครับเป็นโซนที่เราเรียกว่าขนมถาดนะครับเป็นการทำขนมด้วยวิธีการถนอมอาหารประเภทหนึ่งเราเรียกกันว่าการแช่อิ่มเอาน้ำตาลเนี่ยเข้าไปแทนที่น้ำในผลไม้แล้วก็สามารถเก็บไว้ได้นาน
ค่ะ อืม ใช่ ที่หนูเห็นเนี้ยหนูพอเดาออกไหมคะว่ามีผลไม้อะไรบ้างที่หนูรู้จัก
สับปะรด
นี่ใช่ไหมสับปะรดใช่ไหมคะอืม
ไม่ใช่ครับ <laughs> ไม่ใช่สับปะรด
แต่ไม่ใช่
มันเหมือนอ่ะ
อันนี้เราเรียกว่า สาเกครับสาเกเชื่อมเป็นผลไม้ท้องถิ่นของสมุทรสงคราม
โอ้ และอันนี้อะคะ
อันนี้คือกระท้อนครับเป็นกระท้อนแช่อิ่ม
อืม
แค่เห็นพี่ต้าก็น้ำลายจะไหลแล้วค่ะ
โอ้พี่ต้าซื้อเข้าไปก่อนซื้อเข้าไปก่อน พี่ต้าดูสิคะนี่มีน้ำแข็งใสเต็มไปหมดเลยค่ะ
หน้าตาไม่เหมือนน้ำแข็งใสที่พี่ต้าเคยทานที่ห้างเลยค่ะ ไม่เห็นมีท็อปปิ้งพวกช็อกโกแลตหรือว่าสตรอเบอรี่เลย
ครับพี่ต้าอันนี้เป็นน้ำแข็งใสโบราณของไทยเรานะครับเริ่มมีตั้งแต่สมัยรัชกาลที่4นะครับเราสั่งน้ำแข็งมาจากสิงคโปร์นะครับใส่เรือมานะครับจากก้อนขนาดนี้นะครับใช้เวลาเดินทาง3เดือนมาถึงเหลือก้อนเท่านี้
อืม
นะครับแล้วก็นำมาทำเป็นน้ำแข็งใสให้เราทานกันนะครับซึ่งเครื่องน้ำแข็งใสต่างๆจะมีอยู่ประมาณ15ชนิดนะครับในสมัยโบราณ
อืม และเครื่องล่ะคะพิต้ารู้จักอะไรบ้างคะมีอันไหนที่พิต้าพอรู้จักบ้าง
อันนี้
อันนี้อะไรเอ่ย
ลอดช่อง
ลอดช่อง
ใช่แล้ว
ไหนมีอันไหนที่พิต้าไม่รู้จักบ้างคะในนี้ไม่เคยเห็นเลย
อันนี้
อันนี้
อันนี้เราเรียกว่าข้าวต้มน้ำวุ้นครับทำมาจากข้าวเหนียว
ไหนคะ
เฉาก๊วยเนี่ย
อันนี้ ชอบทานไหม
ชอบมาก
ชอบที่สุดเลย <laughs> ส่วนใหญ่นะคะขนมไทยเนี่ยก็จะเลือกเป็นราดน้ำเชื่อมหรือไม่ก็จะเป็นน้ำกะทินะคะ
สำหรับพิพิธภัณฑ์ขนมไทยนะครับที่เรากำลังชมอยู่ในขณะนี้เนี่ยวัตถุประสงค์ในการจัดสร้างของเขานะครับก็คือเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยนะครับที่ทรงมีพระปรีชาสามารถในด้านการประพันธ์นะครับทรงพระราชนิพนธ์กับเหตุชมเครื่องคาวหวานนะครับซึ่งเป็นการชมเครื่องคาวนะครับ15
อืม
ชนิดนะครับแล้วก็ขนมหวานอีก15 ชนิดเราก็เลยได้นำเอามาไว้นะครับแล้วก็ขยายความออกมาแล้วก็นำขนมต่างๆนะครับที่มีอยู่ในกาบเหชมมาจัดแสดงไว้แล้วก็ขนมต่างๆที่มีอยู่ในพื้นที่สมุทรสงครามเนี่ยมารวบรวมเอาไว้ด้วยเพื่อให้ประชาชนทั่วไปเนี่ยได้เข้ามาศึกษาความรู้นะครับ
พี่เซคะขนมในโหลสีสวยๆหน้าหม่ำไปเลยค่ะ
อืม
ขนมในโหลที่น้องพิต้าเห็นอยู่นะครับเป็นขนมไทยนะครับที่ปรุงขึ้นมาด้วยวิธีในการอบ
อืม
ทอดนะครับแล้วก็เชื่อมแห้งนะครับอย่างที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะครับเราเรียกว่าถั่วทอดนะครับถัดมาจะเป็นขนมดอกจอกนะครับแล้วถัดจากนั้นจะเป็นข้าวตูนะครับข้าวตูนอกจากขนมนะครับที่ใส่โหลไว้แบบนี้ยังมีขนมที่ใส่อยู่ในหม้อแกงแบบนี้ด้วยครับพิต้า
อืม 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 อืม
หม้ออันนี้นะครับเราเรียกว่าหม้อข้าวหม้อแกงนะครับบนนี้จะเป็นขนมที่ปรุงให้สุกด้วยวิธีการอบหรือนึ่งนะครับส่วนด้านนู้นจะเป็นวิธีการปรุงให้สุกด้วยวิธีการต้มให้เดือดนั่นเอง
อืม
ขนมมาแล้วค่ะ
อืม
อย่างชั้นล่างเนี่ยครับพี่ต้าจะเป็นเรื่องราวของการจัดจำหน่ายขนมในสมัยโบราณนะครับอย่างที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะครับก็เป็น
อืม
รถปั่นนะครับสำหรับการไปขายขนมขนมที่ขายในรถนะครับก็จะเป็นขนมที่ใส่ถาดนะครับเวลาที่เขาเดินทางไปเนี่ยขนมมันก็จะไม่หกแล้วมันก็จะไม่เสียหายได้ง่ายครับนอกจากจะมีรถปั่นแล้วนะครับก็จะมีรถที่เป็นรถเข็นนะครับอันนี้จะเป็นการจำลองรถเข็นผลไม้
อืม
นี่ก็จะเป็นเรือนะครับเป็นเรือที่จัดจำหน่ายขนมอาหารกาแฟต่างๆนะครับของอัมพวา
ค่ะ แล้วพิต้าคิดว่าทำไมเขาถึงใช้เป็นเรือสมัยก่อน
มันจะได้พายไปทั่วประเทศเลย
พายไปทั่วประเทศอาจจะไม่ทั่วประเทศแต่ว่าวิถีชีวิตคนสมัยก่อนเขาก็จะอยู่ริมแม่น้ำกันซึ่งวิธีการที่เอาของมาขายตามเรือเนี่ยนะคะก็คือจะได้ไปถึงเข้าไปถึงตัวบ้านต่างๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่เพราะว่าอัมพวาเนี่ยเป็นชุมชนริมน้ำมีวิถีชีวิตริมน้ำ
วันนี้ก็ได้เห็นขนมเยอะแยะเลยค่ะพิซซ่าได้ไอเดียแล้วค่ะพี่เซขอทำขนมไทยสีสวยๆถูกใจเด็กๆได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะพิต้าวันนี้เราต้องขอขอบคุณพี่ปอและพิพิธภัณฑ์ขนมไทยอัมพวาที่ให้ความรู้เกี่ยวกับขนมไทยโบราณเยอะแยะเลยเนาะแล้วก็ยังให้เราได้สัมผัสกับวัฒนธรรมขนมไทยด้วยขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ
ด้วยความยินดีครับ
ะ
ที่นี่สนุกและได้ความรู้มากเลยค่ะพิซซ่า confirm
พี่ไทยก็ confirm ค่ะ
พิซซ่าได้กลิ่นหอมๆแล้วค่ะพี่เซกินไก่ย่างแน่ๆเลย
<laughs> พี่เจรู้เลยค่ะว่าพิตต้าต้องหิวพี่เจก็เลยพาพิตต้ามาที่ร้านนี้ค่ะร้านพวัตไก่ย่างนะคะเป็นร้านไก่ย่างเจ้าแรกติดริมคลองอัมพวาแห่งนี้เลยล่ะค่ะเอ้ยพิตต้าหายไปไหนแล้วไวจริงๆเลยเจ้าตัวแสบหนีเข้าร้านไปนู่นแล้วล่ะค่ะ
สวัสดีครับไก่ย่างมาเสิร์ฟแล้วครับ
โอ้โห
ไก่ย่างที่นี่หอมสุดๆไปเลยค่ะ
เป็นสูตรเด็ดเฉพาะรับทางร้านของเรานะครับผมย่างด้วยหินภูเขาไฟครับใช้เวลาในการย่างประมาณ2 ชั่วโมงครับเพื่อให้น้ำมันเหลือน้อยที่สุดครับ
ค่ะ โอ้โหเราก็จะได้ไก่ย่างที่แห้งข้างในแต่ว่ามีความนุ่มกรอบอยู่ข้างนอกนะคะมีอะไรอีกคะ
ครับ ปูไข่นึ่งครับผมสูตรลับทางร้านกันครับเราจะคัดมาเป็นพิเศษครับผมไข่เต็มคำเลยครับ
ค่ะ อันนี้ล่ะคะ
แล้วก็จะเป็นรวมทะเลซีฟู้ดครับผม
ค่ะ
ก็จะมีหอยมีหมึกมีกุ้งครับผมสดๆเลยครับ
น่าทานขนาดนี้พี่ด้าขอพิสูจน์ความอร่อยเลยค่ะ
มีอีกหลายเรื่องที่ต้องเรียนรู้ ถ้าอยากรู้ต้องลงมือทำ อยากจะชวนคุณนั้นไปเข้าครัว ลองทำไป
ไข่ปูก็มีความมันนะคะแล้วก็แบบเนื้อปูก็แน่นแล้วก็รู้สึกได้เลยว่าปูเนี้ยสดจริงๆค่ะ
น้อยช่างคิด ลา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 
ไก่นิ่มเค็มอร่อยเนื้อข้างในก็มีรสชาติอร่อยนะคะพี่เซ
เนื้อ ใช่ถ้าอยากอร่อยพุงกางแบบน้องพิตต้าเพื่อนๆก็สามารถแวะมาได้ที่พวัสส้มตำไก่ย่างที่อัมพวาค่ะกินอาหารอิ่มอร่อยแล้วก็แวะดื่มน้ำสะอาดสะอาดนิดนึงนะคะพิตต้าจะได้รู้สึกสดชื่น
ท้องตึงพลังเต็มพร้อมกับเข้าครัวแล้วค่ะ
ก่อนกลับเข้าครัวเรามีของพิเศษจากทางร้านมามอบให้นะครับ
โอ้โห ขอบคุณมากเลยค่ะ
เอาค่ะ
เชฟ
อิ่มความรู้แล้วก็อิ่มท้องกันไปแล้วนะคะ พักให้ย่อยค่ะ แล้วก็ตามไปดูสองเชฟในครัวกับเมนูขนมไทย อะไรเอ่ย สีสวยๆ รสชาติถูกใจคุณหนู อดใจรอสักครู่เดียวนะคะ
เปิดใจ
ร่วมสร้างสรรค์โดยผลิตภัณฑ์ตราคาเนชั่น
มีอีกหลายเรื่องที่ต้องเรียนรู้ ถ้าอยากรู้ต้องลงมือทำ อยากจะชวนคุณนั้นไปเข้าครัว ลองทำไป
ตาพิตต้าพิตต้าพิตต้าตื่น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 
อะไรที่ไม่คาดเดา
ขนมค่ะ ขนมอร่อยอร่อยมาแล้วค่ะ
ลา อยากให้คุณ
ไหนคะขนม พิต้าเหมาหมดเลยค่ะ
แหมพอพูดถึงขนมปุ๊บเนี่ยตื่นเลยนะจ๊ะ
พี่เสียแกล้งพิต้าอีกแล้ว พิต้าไปกินขนมในฝันต่อดีกว่า
แต่พิตต้าคะขนมในฝันเนี่ยมันไม่อิ่มแล้วก็ไม่อร่อยด้วยนะคะ สู้มาช่วยพี่เซทำขนมดีกว่านะคะ ทั้งอิ่มทั้งอร่อยแน่นอนค่ะ พี่เซขอแนะนำทำเป็นขนมถั่วแปบดีไหมคะพิต้า แล้วเราจะได้ทำเป็นสี7สีแบบเรนโบว์ได้เลยค่ะ
ดีเลยค่ะ งั้นไปดูส่วนผสมกันเลย
ไปเลย ระหว่างที่เรารอถั่วนึ่งสุกนะคะพิต้าเรามาผสมแป้งกันดีกว่าค่ะ
งั้นเราเอาแป้งมาผสมกับน้ำเลย
แล้ววันนี้พิต้าจะเอาสีไหนบ้างคะ
พิต้าจะเอาสีแดงกับสีฟ้าค่ะ
โอเคเราค่อยๆใส่น้ำลงไปนะคะ
การผสมแป้งกับน้ำเราต้องค่อยๆเติมน้ำลงไปนะคะ เพราะถ้าใส่น้ำลงไปทีเดียวเยอะๆ แป้งก็อาจจะเหลวเกินไปค่ะ
รับทราบค่ะ พอผสมแป้งได้ที่แล้วเราก็ต้องนวดให้แป้งเป็นเนื้อเดียวกันใช่ไหมคะเชฟไก่
ใช่แล้วค่ะคุณเชฟน้อย
ของพี่เจจะลองสีส้มดูก่อนนะคะพิต้า
มีอีกหลายเรื่องที่ต้องเรียนรู้ ถ้าอยากรู้ต้องลงมือทำ
พิต้าเริ่มจากสีแดงค่ะ
อยากจะชวนคุณนั้นไปเข้าครัว ลองทำไปชิมไปสักที อาจจะมีอะไรที่ไม่คาดเดา เชฟน้อยฉันคิด ลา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  อยากให้คุณลองดูเชฟ
เดี๋ยวเราจะพักแป้งไว้ก่อนนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมเอาผ้าขาวบางชุบน้ำหมาดๆคลุมลงไปข้างบนเพื่อไม่ให้แป้งแข็งตัวค่ะ
ลา สักครั้งแค่ลองเปิดใจ ว่าโอ้โอ้ ว่าโอ้โอ้
สุดยอด งั้นเราจะพักแป้งสักพักนะคะ
ลองเข้าครัวกันนะ
ระหว่างนี้เรามาทำตัวถั่วนึ่งของเราดีกว่าค่ะ อันนี้นะคะ ถั่วที่นึ่งแล้ว พี่เจจะตักแบ่งออกมาครึ่งนึงค่ะ และเราก็จะคลุกกับมะพร้าวค่ะพิต้า วันนี้มะพร้าวที่เราใช้นะคะ ก็เป็นมะพร้าวอ่อนทั่วไปค่ะ สูตรโบราณเนี่ยเขาจะต้องใช้มะพร้าวทึงทึกค่ะ รู้จักไหม
ไม่รู้จัก
เอ๋พิต้าโบราณไม่พอ ทึงทึกนะคะก็คือมะพร้าวที่เป็นมะพร้าวแก่ค่ะ แต่มะพร้าวทึงทึกเนี่ยนะคะจะหายากค่ะ เมนูถั่วแปบอันนี้นะคะ ก็เลยเป็นเมนูที่ประยุกต์มานิดนึง เพื่อที่ว่าเพื่อนๆที่ทางบ้านเนี่ยจะได้สามารถทำเองได้ง่าย ๆ แล้วก็ทำได้ทุกเมื่อด้วยค่ะ อ้าวคนเลย แล้วเราก็จะเพิ่มความเค็มให้รสชาติกลมกล่อมขึ้นนะคะ ไปค่ะพี่ต้าหม้อต้มแป้งถั่วแปบของเราพร้อมแล้ว
พี่เซเสริมความหอมด้วยใบเตยหน่อยค่ะ
เราต้องทำยังไงต้องขยี้ใบมันด้วยใช่ไหม
ขยี้ให้กลิ่นมันออกมาเยอะๆใช่ไหมคะพี่เซ
ถูกต้องเลยค่ะ แล้วก็โยนลงไป มาค่ะพี่ต้าเรามาปั้นแป้งถั่วแปบเราดีกว่า ที่เราอยากจะได้นะคะก็คือ
เล็กไหม
ประมาณ2นิ้วค่ะ ให้ตัวแป้งมันกำมือเราได้ประมาณ2นิ้วอย่างนี้ ชิดพอดี แต่ของพี่ต้าจะเป็น3นิ้วนะ แล้วก็แผ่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 ให้แป้งแบนแล้วก็บานออกมานิดนึงค่ะ เป็นกลมๆ พอเราได้แป้งครบแล้ว เดี๋ยวเราจะมาต้มใส่หม้อเลยพี่ต้า แล้วเดี๋ยวพอเราต้มไปเนี่ยนะคะ มันจะบานออกมาอีกค่ะพี่ต้า
ทำไมวิธีทำถั่วแปบของพี่เซ ไม่เหมือนกับที่พิต้าเคยเห็นเลยเหรอคะ แบบที่เขาเอาแป้งมาเลงบนผ้าให้เป็นแผ่นๆ แล้วก็ปิดฝาให้สุกอะค่ะ
แล้วไปเห็นที่ไหนมา
ตลาดค่ะ
แบบนั้นนะคะเป็นวิธีทำถั่วแปบอีกวิธีหนึ่งค่ะ จริงๆการทำถั่วแปบเนี่ยมี2วิธีที่ทำได้ แบบนั้นนะคะเขาจะเรียกว่าถั่วแปบปากหม้อหรือถั่วแปบแป้งสดค่ะ แต่วิธีนี้เนี่ยวิธีการทำเนี่ยค่อนข้างจะต้องใช้เทคนิคสูงค่ะ แล้วก็ต้องชำนาญมือพอสมควรเลย และอุปกรณ์ที่นำมาใช้เนี่ยก็หายากด้วย ฉะนั้นวิธีนี้นะคะ ก็เลยเหมาะกับเด็กๆอย่างเรา หรือว่าคนที่อยู่เมืองนอกที่ไม่สามารถหาอุปกรณ์มาใช้ได้ค่ะ เป็นไงคะ ได้หรือยังคะอย่างนี้
แป้งจมแบบนี้แสดงว่ามันว่ายน้ำไม่เป็นแน่ๆเลย
แต่ว่าเราจะรอเห็นไหมคะ
มันลอยแล้ว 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 มันลอยแล้ว
เก่งมาก พอมันเริ่มลอยแล้วเนี่ยนะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งมันไว้อีกสักแป๊บหนึ่งค่ะ เพราะว่าพอมันเริ่มลอยเนี่ยมันก็เริ่มสุกภายนอกแล้ว แต่ว่าข้างในเนี่ยอาจจะยังไม่สุกดีค่ะ พอเราพักแป้งของเราให้เย็นแล้วนะคะพิต้า เราก็จะเอาตัวแป้งเนี่ยนะคะ มาคลุกในถั่วกับมะพร้าวเลย
ค่ะ เวลาคลุกก็ต้องแบะแป้งออกอีกนิดนึงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะพิต้า
ได้แป้งมาแล้วใส่ไส้ถั่วแปบเลยค่ะ
มาเลยค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะแผ่ตัวแป้งเราให้บานอีกนิดนึงนะคะ เพราะว่าเวลาใส่ไส้จะได้ใส่ไส้ได้เยอะๆ แล้วก็ใส่เข้าไปนะคะพิต้า แล้วก็ปิดครึ่งนึงค่ะ พับครึ่ง แล้วก็อาจจะคลุกถั่วแปะเพิ่มก็ได้นะคะ
มีอีกหลายเรื่องที่ต้องเรียนรู้ ถ้าอยากรู้ต้องลงมือทำ อยากจะเชิญคุณนั้นไปเข้าครัว ลอง
พี่ต้าปิ้งไอเดียออกแล้วค่ะพี่เซ พี่ต้าจะทำแป้งให้เป็นแผ่นแบนๆค่ะ
พี่ต้าจะทำแป้งให้เป็นแผ่นแบนๆ แล้วยังไงต่อคะ ตื่นเต้นจังเลยอ่ะ
แล้วก็ ไปดูวาวในช่วงเชฟนะคะดูกันก่อนเลยค่ะ ไปกันเลย
พิต้า ขี้กองอ่ะ บอกเขามาเดี๋ยวนี้นะ
สวัสดีค่ะ พบกับน้องวาวาวในช่วงเชฟน้อยแคนดูกันอีกแล้วค่ะ วันนี้วาวาวจะชวนเพื่อนๆมาเพิ่มความหวานกับขนมชั้นสีหวานๆแบบนี้เลยค่ะ เพื่อนๆลองเดาสิคะว่าวาวาจะทำเป็นรูปอะไร แล้วก็อีกอัน แบบได้เด้ เพื่อนๆทายถูกกันไหมคะ นี่คือหมูอุดอุดค่ะ มาดูตัวต่อไปกันเลยค่ะ เขียวๆแบบนี้จะเป็นตัวอะไรดีนะ ถึงเวลาเฉลยแล้วค่ะ กบอบอบนั่นเองค่ะ ได้กบกับได้หมูแล้วเรามาแต่งสวนกันเลยค่ะ
มีอีกหลายเรื่องที่ต้องเรียนรู้ ถ้าอยากรู้ต้องลงมือทำ
ก้อนเมฆสีฟ้าค่ะ
อยากจะเชิญคุณนั้นไปเข้าครัว ลองทำไปชิมไปสักที
อันนี้ก็เป็นพระอาทิตย์ค่ะ
อะไรที่ไม่คาดเดา
วางไว้ตรงข้างบนเลย
เชฟน้อยฉันคิด
เสร็จแล้วค่ะ น่ารักไหมคะ
อยากให้คุณลองดูเชฟ
ไอเดียแปลงร่างขนมของวาวาว เพื่อนๆก็ทำได้ง่ายๆที่บ้านค่ะ
แค่ลอง
ตอนนี้ก็ถึงเวลาหม่ำแล้ว และกลับมาเจอกับวาวาวใหม่นะคะ บ๊ายบาย
มาลองเข้าครัวกันนะ
งานนี้เชฟน้อยพิต้าปิ๊งไอเดียอะไรกันแน่คะ แถมยังอุบพี่เซไว้อีกด้วยอะค่ะ จะเสิร์ฟออกมาได้น่าทานขนาดไหน สักครู่เดียวนะคะ
ลา แค่เพียงสักครั้ง
เย้พร้อมจัดจานแล้วค่ะ
อย่าเลยพิตต้าเมื่อกี้พิตต้ายังบอกพี่เซไม่จบเลยว่าแบแบแล้วยังไงต่อลีลาที่สุดเลยนะ
นิดนึงค่ะ ที่ต้องทำเป็นแผ่นแบนๆแบบนี้เพราะพิซซ่าจะมาซ้อนกันค่ะ
โหก็เหมือนแพนเค้กเลยสิคะ
แต่พิเศษกว่านั้นค่ะ เพราะระหว่างชั้นจะแทรกด้วยถั่วแล้วก็น้ำตาลค่ะ
แต่ของพี่เซนะคะพิตต้าง่ายสุดๆเลยค่ะวันนี้
ยังไงเหรอคะพี่เซ
นี่ก็พี่เซจะเสิร์ฟถั่วแบบบนชามที่เรียงเอาไว้แบบ afternoon tea อย่างนี้ค่ะพิต้า
แล้วก็กินกับชาใช่ไหมคะ
ใช่เลยค่ะ
มีอีกหลายเรื่องที่ต้องเรียนรู้ ถ้าอยากรู้ต้องลงมือทำ อยากจะเชิญคุณนั้นไปเข้าครัว ลองทำไปชิมไปสักที
โอ้โห
จะมีอะไรที่ไม่คาดเดา
พิซซ่าจะเสิร์ฟคู่กับชาเย็นแก้วนี้ค่ะ
ฉันคิดลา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  อยากให้คุณลองดูเชฟน้อยฉันคิด ลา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 
น่าทานสุดๆเลยค่ะพิตต้า
งั้นเรามาลงมือทานขนมกันเลยดีกว่าไหมคะ
แต่ก่อนที่เราจะลงมือทานพี่เซว่าเรามาลาเพื่อนๆกันก่อนดีกว่านะคะแล้วกลับมาพบกับพี่เซ
และน้องพิตต้า
ในรายการ
คิดเชฟเชฟน้อยช่างคิด
ที่เด็กๆจะได้สนุกคิดสนุกปรุงไปด้วยกันค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
กูกูกูเปิดครัวเชฟน้อยเฉพาะกิจกับคู่ซี้จอมแสบ จับมือ tag team กันมาป่วนครัวคิสเชฟ ในธีมฮาโลวีนสุดหรรษา กับเมนูพิซซ่าสีดำ จะน่ากลัวหรือว่าจะน่าทานกันแน่อย่าพลาดชมกันนะคะ
มาลองเข้าครัวกันนะ